สวัสดีครับต้องคิวแสนดีครับ ปามาดูรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวอูไหนก็ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ เกี่ยวดีครับเกี่ยวดี ข้าวยืนครับข้าวยืน ข้าวล้มไม่มากครับนี่ครับ ข้าวยืนครับข้าวยืน เริ่มดันแล้วครับเริ่มดันแล้ว ปลาตามเม็ดครับปลาตามเม็ด ตรงล่างหน้าสองร้อยครับตรงล่าง เปือสูงมากเลยครับ โอ้เปือสูงครับ ขึ้นไม่ได้ครับต้องขึ้นใหม่ครับต้องขึ้นใหม่ คันนาสูงครับคันนาสูง สูงมากเลยครับ ก็สวยงามมากเลยครับ ครับ ข้าวยืนครับข้าวยืน แดดเปรี้ยงๆเลยครับ หญ้าหนูเต็มเลยครับหญ้าหนูเต็มเลย รถเดือข้าวมารอแล้วครับ รถเดือข้าวมารอแล้ว เอารถเดือข้าวมารอแล้วครับ ไปดูเกมหน้าครับเกมนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ